แผลเล็กมาก ดีใจกับรอยแผลที่อาจารย์ทำให้ก็คือสวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ พอดีเคยมาทำ หน้าอกกับอาจารย์หมอ เมื่อ 7 ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็อาจารย์หมอทำดีมาก แล้วก็ประทับใจมาก ไม่เจ็บเลย ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจ แล้วก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยในระยะเวลา 7 ปีก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีซิลิโคนรุ่นใหม่ที่มาเป็น Motiva Joy นะคะ ก็เป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาอัปเดตเลยตั้งใจมาเลยก็ต้องมาอัปเดตกับอาจารย์หมอพีระนะคะ เพราะว่ามั่นใจมาก แล้วก็ดีใจมาก แล้วก็ได้แนะนำเพื่อนให้มาทำเพื่อนก็ชอบมาก ก็คุณหมอดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลย แผลเล็กมาก ดีใจกับรอยแผลที่อาจารย์ทำให้ก็คือไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เป็นแผลเป็นเลยค่ะ ทุกคนมาขอจับก่อนอันดับแรก <laughs> ทุกคนมาขอจับแล้วก็ขอดู แล้วทุกคนก็บอกว่าเนียนเหมือนธรรมชาติเลยที่แบบไม่ได้แบบเป็นใหญ่มากๆเหมือนที่หลายๆ คนนิยมเมื่อสมัยหลาย ๆ ปีที่แล้วนะคะ มาเลยค่ะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ กับอาจารย์หมอพีระคืออาจารย์ดูแลดีมากแล้วก็ทำดีมากค่ะ คือทุกอย่างก็คือประทับใจในส่วนตัวเองนะคะ คือประทับใจอาจารย์ค่ะจนแนะนำเพื่อนๆหลายคนให้มาทำกับอาจารย์ใช่ค่ะ